ต่อไปคุณปริญญาช่วยเกตุคีรีรัตน์
ท่านประธานที่เคารพผมปริญญาช่วยเกตุคีรีรัตน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนเท่ากัน ขอหรือประเด็นปัญหาของพี่น้องคนพิการที่ไม่ต้องการเป็นภาระของใคร เขาก็อยากเรียนหนังสืออยากมีงานทำ อยากรับราชการ แต่ เขาก็ยังเข้าไม่ถึงโอกาสอย่างนี้หรือเป็นเพราะรัฐบาลไม่จริงใจมากพอ กรณีตัวอย่างของนายเดชณรงค์จันทร์สุขอายุยี่สิบสองปีอยู่กับยายวัยแปดสิบ ที่ตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลเขาพิการทางการเคลื่อนไหวประเภทสามขี่รถถีบได้นะครับขี่รถถีบสามล้อเพื่อเก็บของเก่าเก็บขวดพลาสติกขายเล็กๆน้อยๆ และเขายังได้เบี้ยความพิการแปดร้อยบาทต่อเดือนอีก นะครับ ยังได้แปดร้อยบาทนะครับไม่ถึง หนึ่งพัน หรือเป็นเพราะเขายังจนไม่มากพอใช่ไหมครับถึงยังไม่ได้ หนึ่งพัน และตอนนี้เขาก็กำลังเรียนกศน.อยู่ทางเพื่อนๆคนพิการ และทีมงานคนรักอนาคตใหม่ พรรคก้าวไกลได้ไปพบปะและให้กำลังใจนะครับและได้ประสานไปยัง โรงเรียน อาชีวะพระมหาไถ่พัทยาชลบุรีแล้วก็ขอหารือไปยังรัฐมนตรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ และกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาให้ดูแลจัดสรรงบประมาณสำหรับดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องคนพิการด้วยครับประเด็นต่อมานะครับสืบเนื่องจากการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ที่ ตรงถนนสายเพชรเกษมหน้าโรงเรียนแสงทองวิทยาอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่จึงขอหารือไปยังแขวงการทางกระทรวงคมนาคมให้ช่วยสร้างสะพานลอยให้ด้วยครับสุดท้ายนี้ก็ฝากท่านประธานเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แห่งนี้ในฐานะตัวแทนประชาชน คนพิการก็คือประชาชน เราจึงควรให้เกียรติ และเคารพในศักดิ์ศรีของ ประชาชนเพราะเราคือคนเท่ากันขอบคุณครับ
ต่อไป